ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้
สวัสดีค่ะ nooknick ชั้นปีสี่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน
ค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาสัตวแพทยสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้ค่ะ เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราได้เป็นเจ้าภาพขึ้นนะคะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีการแข่งขันกีฬาด้วยกันหลายประเภทค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ วอลเลย์บอล บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน แชร์บอล รักบี้ แล้วก็เพาะกายค่ะ
มอง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะแนะนำสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมายวันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง
ค่ะสำหรับสถานที่แรกแห่งนี้นะคะ ก็คือสนามหน้าพระบรมรูปสองรัชกาลค่ะ หรือที่ชาวจุฬาของเราเรียกว่าสนามหน้าพระรูปค่ะ ซึ่งในสนามแห่งนี้นะคะ เราจะใช้การแข่งขันกีฬาสองชนิดด้วยกัน อย่างแรกคือฟุตบอล แล้วก็อย่างที่สองคือรักบี้ค่ะ
แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงา
ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ
โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นมองคนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมาย
ค่ะ และนี่ก็คือสนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่
ซึ่งเราใช้ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลและยังเป็นสถานที่ในการจัดพิธีเปิดกีฬาสัตวแพทย์สัมพันธ์ครั้งที่
และเดินไปด้วยกัน ก็ขอให้
ยี่สิบสาม นี้ด้วยค่ะ
ปาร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 า ปาราราปา
ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ
ในมือของฉันนั้นมีความรัก และฉันก็หวังว่าคงสักวัน นับถอยหลังเพื่อรอวัน
ค่ะแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในการแข่งขันกีฬาทั้งหมดสี่
ข้างกัน
ประเภทด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือบาสเกตบอลวอลเลย์บอล
คนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน
เทเบิลเทนนิส แล้วก็แบดมินตันค่ะ
คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายร้องไห้มีความสุขใต้เงาพระจันทร์ คนน่ารักคนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุบจุบก่อนนอนคนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองไม่งอชอบงอนตุบป่อง
ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูสถานที่สุดท้ายที่เราจะใช้ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้กันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
จะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นนั้นมีจริง ว่าเอา เฝ้ารอ ว่าเอา เฝ้าคอย นับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝันจะมี
ค่ะและนี่ก็เป็นสถานที่ที่สุดท้ายนะคะ ก็คือลานหน้าหอสมุดแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เราจะใช้ในการแข่งขันกีฬาเพาะกาย แล้วก็จัดงานเลี้ยงในตอนกลางคืนด้วยค่ะ
ตอนไหน โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมองคนที่ยังตามหาใคร
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาพบกันในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเส้นชัยคือสามัคคีมิตรไมตรีคือชัยชนะค่ะ
ที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ปาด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 า ปาดาดาปาดาดาดา